อ่างทองฮือฮาหนัก ลุ้นเฮลั่น ชุดเลขทำบุญครบรอบ 10 เดือน ตาไข่วัดสนามชัย ชัดๆจัดไป งวดวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเที่ยงของวันอังคารที่ 22 มิถุนายน 2564 แนวทางนี้ชุดนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะถือเป็นอีกชุดที่เคยทำให้พวกเราสมหวังและเฮลั่นกันอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นในพิธีทำบุญครบรอบ 8 เดือน ก็ถูกเลข 72 กันทั่วหน้า ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 และมาในครั้งนี้งวดนี้ก็ถือเป็นพิธีทำบุญครบรอบ 10 เดือน ที่ทางวัดได้อัญเชิญตาไข่มาอยู่ที่วัดชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ตามชุดเลขตาไข่ ณ วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทอง ก็คงพอที่จะทราบกันดีว่า มีหลายครั้งหลายงวดมากที่ทำให้พวกเราสมหวังไปตามๆกัน เพราะเอาจริงๆแล้วเลขปลายประทัดที่มีการจุดถวายในพิธีต่างๆ มีน้อยครั้งมากที่เลขจะไม่เข้า อย่างเช่นการทำบุญครบรอบ 8 เดือนที่ตาไข่ได้ถูกอัญเชิญมาอยู่ที่วัด เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2564 เลขปลายประทัดที่มีการเปิดเผย คู่หน้าก็มี 72 ซึ่งตรงกับผลการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 คือ 72 ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 เต็มๆเลยค่ะ บางคนอาจจะคิดในใจว่าแค่บังเอิญหรือเปล่า ก็ตามนั้นเลยค่ะ เพราะของแบบนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าไม่แน่ไม่นอน แต่เอาเป็นว่าเลขปลายประทัดตาไข่วัดสนามชัยแห่งนี้เคยเข้าต่อเนื่องมาหลายงวดติด และต่อเนื่องแบบรัวๆมาแล้ว ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในครั้งนี้งวดนี้ก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง เพราะเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา ทางท่านพระอาจารย์สมหวังรักษาการเจ้าอาวาส พร้อมลูกศิษย์ลูกหา เขาได้ร่วมกันทำบุญครบรอบ 10 เดือนที่ตาไข่ได้มาอยู่ณวัดแห่งนี้ แน่นอนค่ะ พิธีทำบุญครบรอบ 10 เดือนดีๆแบบนี้ ทางวัดก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย เพราะเลขปลายประทัดที่จุดในพิธีในงวดนี้ถือว่าสวยสุดๆ 11600 ชัดๆอีกรอบนะคะ 11600 แต่ว่าไปแล้วเพื่อนๆก็อย่ามองข้ามตัวเลขที่เรียงตัวในแนวดิ่ง เพราะเลขตาข่ายวัดสนามชัย มีหลายงวดมากที่ออกคู่ในแนวดิ่ง ดังนั้นถ้าใครชอบชุดนี้นอกจากชุด 11600 แล้ว ก็อย่าลืม 16 และ 10 กันนะคะ สาธุค่ะ เพื่อนๆชอบชุดไหนก็จัดกันไป ยังไงเรามาลุ้นกันว่างวดนี้ตาข่ายวัดสนามชัยจะทำให้พวกเราสมหวังปังๆกันอีกไหม แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกับทางวัด ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ